ข้างหน้าวิเรียบร้อย ข้างหน้า วิเรียบร้อย อุ้ยขาด
ขอนะ
เอาเลย เรียบร้อยนี่ไงนี่ไง นี่ไง วิเรียบร้อย ปลากินนี่ไงนี่ไง ประทัดกำลังแตกเลย กุ้งมันตัวใหญ่นะปลามันตัวเล็ก ต้องส่งเฮ้ยกิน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 แล้วปลากูปลากูปลากูเฮ้ยปลาปลา กิน กิน เอ้ยยกเลยยกเลยโอ้โหรูเด็ดเฮ้ยเรียบร้อยออส
สายวิ่ง สายวิ่งอย่างนี้
ใหญ่ด้วยออสใหญ่ด้วยไกลหน่อย ไกลหน่อยไกลหน่อย จุ่มไว้นะจุ่มไว้นะเอาหัวเอาหัวจุ่มไว้
เอาหัวหรือเอาหางเอาหัว
นั่นแหละ โอ้โห เฮียเป็นสิบเป็นสิบ
เป็น10อย่างนี้เป็น10 แน่นอน
เป็นสิบเป็นสิบ
Okay, let's go.
เอารุสวัสดิ์ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ็คกี้นะครับและวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะเห็นหมายแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับผมวันนี้มาล่าปลากระพงนะฮะ เนื่องด้วยรอบที่แล้วนะมาตกกุ้งแล้วก็มาตกกระพงได้ไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามีไต่คนหนึ่งนะครับบอกผมว่าเฮ้ยมันมีหมายเด็ดกว่านั้นเดี๋ยววันนี้พามาเฮ้ยตอนนี้กี่โมง11โมงนะครับเพราะว่าน้ำใสเนี่ยประมาณนี้แหละตกได้ถึงเย็นวันเนี้ยนะและบุคคลที่ผมพูดถึงนะครับนั่นก็คือสวัสดีไต่ออสครับผม โอ้โหอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เกี่ยวเหยื่อปลอม
เกี่ยวมันไม่ปลอมแล้วดีดดึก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 เลยโอ้โหนี่ครับ โอ้ย สุดยอด มันต้องเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมอันนี้ทำอะไรอ่ะ
ปิดชีพ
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 อ๋อเขาเรียกว่าการ EKG เมเหรอ
ปิดชีพมันก่อน มันดิ้น
อาวุธของเราวันนี้โอ้โหนี่ครับ ตอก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  กี่ตัววันนี้โอ้โหนี่ไซส์กุ้งแบบนี้นี่ ปลาต้องกี่โลเนี่ย เนี่ยครับไซส์กุ้ง ปลาต้องกี่โลเงี้ย
มือไม่เหม็นนะวันเนี้ย
มือไม่เหม็น
เพราะว่ากุ้งมันเป็น
กุ้งมันเป็นโอเคเดี๋ยวแม่งก็ตายแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของนะครับเหมือนเดิมขั้นตอนไม่มีอะไรมากกระพงง่ายนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับวันนี้มากับไตออส มาเริ่มเลยเดี๋ยววันนี้ให้ อาจารย์ออสเราเป็นมือไกด์นะครับ ผมอยู่ท้ายเรือตกอย่างเดียวชอบเลย ไม่ต้องไกด์ตกอย่างเดียว เฮ้ยทางไหนก็ได้ วน อันนี้คือหมายเด็ดเลยใช่ไหม ผมมากับไต่ออสที่ไรไม่เคยผิดหวังนะ ยังเราลงด้วยกันเราไม่เคยแห้ว วันนี้แหละ
ผมเลิกบ่นแห้วนานแล้ว
ถ้ากินแล้วขอเสียงแบบ เอาแล้วทีหนึ่งนี้นะ ผมว่าน่าจะอยู่หัวนู้นมากกว่าป่า น้ำมัน ไหลลง
สูตรอาจารย์สอนมาอาจารย์บอกว่าต้องปาดหน้าก่อน แต่บอกปาดหน้าเค้กอะเขาว่า
แต่ผมก็วนเลยนะ
พี่เอสผมชอบหมายปกติ
ใช่ จอมันเห็นง่ายไง
ไง ผมชอบหมายนี่มากกว่าหมายก่อนนะ
ตรงไหนก็ได้ แต่ตรงนี้ก็มีไอ้นี่ลงไปนะกำแพง
เนี่ยเหรอ
เออตรงนี้เป็นกำแพง กำแพงพังลงไป
ไม่รู้ว่าไม่เคยตก
เนี่ยติดแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยได้ตกเลยปลาแถวเนี้ย
มันน่ามีอ่ะปากคลองอ่ะ
ปกติเคยตกอยู่แค่แบบ
กอนี้ก็น่ามี
ตกไอ้ แถวบ้านโพแล้วก็ไปตกแถวบางค้าเลย แถวเนี้ยไม่ค่อยได้มาตกเพราะไม่มีแรมลงไง ก็เลยไม่ค่อยได้มา
มีไม้ล้มด้วย
มีกอจากด้วย
ฮึบ
แอก
น่ากินจะตาย พอเดือนสองนี่แบบพอหนักอุ้ย อะไร อะไรวะ
ไม่รู้ มันกระชาก มันไม่ตึงมันกระชากก็เลยสวนเลย
ไอเสือเปล่ากระชาก
ไม่รู้
ไต่ออส อุ้ยหลุด
มันกินได้
โอ้โห ใช่ <laughs> ตัวไม่ใหญ่หรอก โอ้โหขึ้นมาแล้วเมื่อกี้วัดปึ้งตามขึ้นมาเลย
เห็น
ยังเห็นตัวเลยประมาณโลนึง
ไปเกี่ยวเหยื่อ คนผัดกันผัด
อะไรวะ
กัน
โอ้โหสาส่งให้แม่งแบบคือแม่งกินคามือแล้วแบบปึ๊กกึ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 กอยู่ในมือเลย กินจังหวะยกแหละ
เหลี่ยมไหนเหลี่ยมที่ผมยก
โยนก่อนได้เปรียบ
บุก
เฮ้ยมันก็ดูหน้ามีนะดูข้างในดิ หมายสวยนะเนี่ย
ข้างหน้านี่มานานแล้วเนี่ย
นั่นน่ะอันนู้นก็ยาวอันนู้นก็ยางนะเว้ยออส ข้างหน้าวิเรียบร้อย ข้างหน้า
วิเรียบร้อย
อุ้ยขาด เฮ้ยหลุดไม่ขาด โอ้โหปึ้งแบบ
ชัวร์เลย
ชัวร์อันเนี้ยใช่เลย 100%
ขอนะ
เอาเลย
ขอนะปลาตัวเนี้ย
เรียบร้อยนี่ไงนี่ไง นี่ไง เห็นไหมเอ้ยเดี๋ยวเดินหน้าไปหน่อยเดี๋ยวเอาสวิงกัน นี่ไง นี่ไง อุ้ย
ไม่หลุด
อ๋อโอ้โห 3-4 โลนะ
ขอนะ
โอ้โหตัวเดียวกันปะวะโอ้โหกระโดดหลุด
ไม่น่าหลุดแล้วว่ะ
ไซส์3ไซส์4อ่ะ
ผมว่ามันน่าจะมัน
แม่งตัวเดียวกันแน่เลย ไปเกี่ยวเหยื่อ ไปเกี่ยวเหยื่อเลย เนี่ยน้ำมันกำลังได้โอ้โหกระโดดหลุดอยู่หลังเรือ น่าจะเป็นในตัวที่กินของผมวิ
อย่านะ เดี๋ยวหญิงรอแล้ว
โอ้โหอันนี้ตัวแค่นี้ อันนี้ตัวแค่นี้ออสอันนี้ตัวแค่นี้
ช้อนไหมเนี่ย
ช้อนดิ ช้อนดิช้อนดิไม่ยกนะกระพงอ่ะ โอ้ยไม่หลุดแล้วทะลุ
ผมยกประจำอ่ะใครเนี่ย
นะ
มาเลย
เรียบร้อย ไซโล
รางวัลปลอบใจ
ใช้โลแต่ออสทำไซส์3ไซส์4โอ้โหเนี่ยปลาผมไซส์โลโลนิดนิดแต่ออสทำไซส์3ไซส์4หลุด โอ้โห เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวที่กินของผมแหละไอตัวของออสน่าจะไม่ใช่
ผมมันกินอยู่ข้างในนู่นผมแหย่เข้าไปในรูนู้น
เออ
ไม่ได้
น่าจะคนละตัว นี่นะครับ ไซส์โลกว่าๆทะลุเลยตัวเบ็ดมูซาชิ นี่ 6O มาเดี๋ยวรีบทำเวลาก่อนปลากำลังกินนะครับน้ำเริ่มไหล สุดยอดบักออส
ทำอะไรลงไปเนี่ย นี่ว่าทำอะไรลงไป
ออสทำอะไรลงไป
เดี๋ยวฟ้องลงเหรอ
สีน้ำแม่งได้เลยเนี่ย
นี่มาเข้าข้างหน้าเลยเนี่ยจะให้แหย่ทะลุเข้าข้างใน เพื่อปลามันอยู่ข้างใน ต้องให้แรงกว่านี้อีกหน่อย แหย่ทะลุเข้า
อุ้ยเรียบร้อยออส
ฟังสายวิ่ง ฟังสายวิ่งอย่างนี้
ใหญ่ด้วยออสใหญ่ด้วยไกลหน่อย ไกลหน่อยไกลหน่อย ออกเลยออกเลย ออกมาแล้วออกมาแล้ว
พอแล้วบอก
อีกขออีก ขออีกโอ้ย
ระยะไม่ปลอดภัยอ่ะไป
ขออีกออสขออีก
แล้ว
พอแล้วพอแล้ว ใหญ่ด้วย ออส
ช้อนเข้าเว้ย
ตัวนี้มี6-7 โลออส ตัวนี้มี6-7 โล
แล้วโยนก่อนทีนึงนะ
ออสตัวนี้มี6-7 โล ออส
ที่จะมีช้อนเข้าเหรอ
เข้าเอาหัว อย่าโดดอย่าโดด อย่าโดด อย่าโดดอย่าโดด
ไป
โอ้โหไปอีกแล้วออสไปอีกแล้วไปอีกแล้วออสไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
จะผ่าน
ไม่ ผัน มาจุ่มเลย
เข้า
เข้า จุ่มไว้นะจุ่มไว้นะเอาหัวเอาหัวจุ่มไว้
เอาหัวหรือเอาหางเอาหัว
นั่นแหละ โอ้โห เฮียเป็นสิบเป็นสิบ
เป็น10อย่างนี้เป็น10 แน่นอน
เป็นสิบเป็นสิบ
เฮีย
แค่ โอ้โห
มาไงวะ
โหเป็น10ออส
เต็มเหวง
เป็น10ไซส์เนี่ย โหตอนแรกเห็นในน้ำนึกว่า6-7
ก็กะผมว่ากะว่า 6-7 โล
ใหญ่สุดตัวเนี้ยตั้งแต่ตกมาในชีวิตผมเลย
มันก็เป็นกระพงแม่น้ำที่ผมใหญ่สุดที่เห็นกับตาเนื้อที่ไม่ได้เห็นในรูปอ่ะ
จริงปะ
จริงเพราะว่าปลาบิวผมก็ไม่เคยเห็น
โอ้โหตัวนี้ ออสบอกใหญ่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา แบบว่าเห็นกับตา โหนี่สวิงช้อนปลา 6-7 โลยังแบบสบายๆนะครับแต่ดูตัวนี้ แน่นตักเลย <laughs> ตัวนี้ออส ไม่ถึง10ให้9ไปตัวนี้ โอ้โห
โชว์ของหน่อยเด้
สุดยอด นี่ ขอวางบนตักแล้วกัน ผมให้9เกือบเกือบ10อะ มีแน่นอนตัวเนี้ย ใหญ่สุดในชีวิตตั้งแต่ตกมา ตัวนี้น่าจะ เป็นกระพงแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอแล้วนะเพราะว่ามันช่วงแบบ กลางๆน้ำกลางๆฤดูแล้วอะ ไม่คิดว่าจะได้เจอแล้วนะครับไซส์นี้ <laughs> สุดยอด ออสเป็นไงตัวนี้
ยอมแล้วจ้า
ถามออสได้เลยออสบอกว่าใหญ่สุดตั้งแต่เคยเห็นแบบตัวเป็นๆ
กระตาย
โคตรใหญ่ โอ้โห ใหญ่จริง วันนี้โดนปลา3ตัวได้2แต่ถ้าไซส์เนี่ย บอกเลยว่าแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้ว เนี่ยออสช่วยถือให้ออสช่วยถือดีกว่า เนี่ยให้ดู2คนถือต่อกันนะครับ โอ้โห เป็นไง สุดยอด โอ้ โคตรคิง yes สวยด้วย ต้นใหญ่เลยนะพาดลงมา ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่ก็อุ้ยลึกนะเนี่ย ตรงนู้นมีโคลนออสข้างใน ข้างหลัง อุ้ยน่าโดนนะเนี่ยทั้งแนวเลย
น้ำไม่ไหลมาในนี้วะ
อุ้ย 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 แม่งกัดอยู่ข้างหน้า โอ้โห ตามขึ้นมาดูดเลยเหรอ
สองแล้ว
ไต โอ้โหไปเกี่ยวกุ้งเร็ว
เดี๋ยวปักหมอปักหมอ เอาโคน สุดโคน
มีตัวเดียวอย่างเงี้ยวะ ยิงไซส์นี้มันต้องมีหลายตัวเนาะ
ต้องอยู่เป็นฝูงแล้ว
วิเรียบร้อย
วิ่ง วิ่ง
โอ้โหดูไซส์
ตัวเท่าเมื่อกี้เลยมั้ย
เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยอยู่เยอะออสจริง
ไม่ต้องใช้วิ่งนะ
เชื่อ
ไม่ต้องใช้วิ่งนะ
เฮ้ยไซส์กำลังแบบ ทอดน้ำปลาอร่อยอยู่ไซส์นี้ ทะลุนี่เลยนี่ครับ เบ็ดทะลุออกปากด้านล่างเลยนะครับ เขาเรียกว่าไซส์ปลาจานแบบเนี้ยไซส์กำลังกิน ตอนนี้ห้องขังปลาผมแน่นแล้ว <laughs> ถ้าออสไม่หลุดนะน้ำน่าจะล้น นะเขาเรียกว่าน้ำล้นตลิ่งแต่จริงๆปลาไซส์เนี้ยอยู่เยอะนะอยู่หลายตัวนะ เดี๋ยวลองดูอีก
ไปวนไปดูดิ
ให้ออสลองวนดู
กินปลากินปลากิน
ปลากินนี่ไงนี่ไง
กิน
ประทัดกำลังแตกเลย
ปลาถังแตก
ยกไหมตัวนี้
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
ยกไหมตัวนี้
ยกแล้ว
ยกแล้ว
รอเอวครับผม
ต้องงั้นต้องงั้นต้องงั้น
เฮ้ย
สายปลาจานสายปลาจาน บอกแล้วว่าตื้นๆมันก็อยู่เห็นไหมโอ้โหน้ำแค่ศอกเดียว ใช่ไหม หย่อนลงไปปุ๊บกินเลย
แจ็คกี้พาทัวร์วันนี้
ตอนแรกก็ไต่ออสพาทัวร์นะพอช่วงหลังๆไต่ออสเริ่มไม่ไหวแล้ว ต้องขับหาหมายอย่างเงี้ยแหละ
พอยังชั่ว
เฮ้ยเนี่ยแหละบอกแล้วตื้นๆก็อยู่เห็นไหม สุดยอดไหม โอ้ ปลามันมีหาง ตื้นลึกมันเข้าได้หมด
ปลากินปลากิน
ปลากินปลากินเฮ้ยเอ้ยอยู่อันนี้เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นงาน
เริ่มเป็นงานแล้วเริ่ม
มาตัวแรกนี่พอสับโซะเลยเกือบโดนหน้าผม
ตอนนี้เริ่มส่งสัญญาณแล้ว
ตอนนี้เริ่มเป็นงานเ
เอายูทูบเบอร์เก่า
ออสุดยอด มีอีกนะเนี่ยไซส์อย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ทำไมเราเลี้ยวเข้ามาในนี้แล้วทำไมมันมีแต่ไซส์นี้อ่ะ
คือปลาแม่งตัวเล็กมากเลยในนี้ ปลากินปลากิน คือเมื่อกี้ปื๊ดลงไปนี่โดนเลยใช่ไหม
ทีสองทีไม่รู้ว่ะ ขยกทีเดียวมั้ง
น่าจะนอนอยู่ชายๆ อุ๊ยเรียบร้อยใหญ่ด้วยออส ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย
อะไรอ่ะ
ใหญ่ด้วย
โอ้โห
ใหญ่อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ใหญ่อุ้ยอุ้ย ใหญ่อุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่ใหญ่กว่าออกใหญ่กว่าที่ได้นะ
ใหญ่ ใหญ่ฟ้า
ใหญ่กว่าที่ได้กันเลยอะ
เป็นโล
<laughs> ใหญ่ด้วยมีอีกสองตอนน้อยๆ
นี่ทำไม ตอนหลังนี่ปลาหลงปลาหลุดไม่นึกเสียดายอะไรแล้ววะเนี่ยฮะ
เออไม่เสียดายแล้ว
อารมณ์มันดีแล้วอารมณ์มันได้แล้วอ่ะ
อารมณ์มันดีอารมณ์ดี มาไกล
ไปไปไป
โอ้โหสวิงมีไม่ใช้เป็นไง
นี่
คือปลามันไม่ใหญ่ไง ปลามันไม่ได้ใหญ่แต่แม่งปึ้งโคตรแรงอ่ะ <laughs> ไม่ยอมบอกเลย ปึ้งแบบปึ้งเหมือนปลาช่อนเลยอ่ะสถานเลยอ่ะ
เหมือนปลาช่อนจับไปใส่เนี่ยเต็มเลย
ใช่เพิ่งจะเริ่มไหล เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็กินอีก
ปลากินปลากิน เฮ้ย สู้เขาทาเคชิ
มันวนอยู่ในละแวกนี้แหละพอกอพอ บางทีมันอยู่ในกอแต่พอน้ำมันลงมันก็มาเนี่ย ว่ายๆวนๆเนี่ยนะกออย่างนั้นนะข้างในอะนะไล่ให้หมดเลย
นี่แล้วโดนนี้อีกก็ต้องไปแล้วล่ะ
ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วหมายอย่างนี้ มันเอาได้อยู่น้ำแบบศอกสองศอกตกได้ โดนลูกปลาเพียบ
บานเลย
อุ้ยข้างล่างบานเลยเสา อุ้ยเรียบร้อย มีจริงๆ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ดิออสใช่ดิอุ้ยหลุด
ใช่ดิออสใช่ดิอุ้ยหลุด ตัวไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่โดนเบ็ดไม่โดนเบ็ดไม่โดนเบ็ด
มันเหมือนมันไม่กลัวด้วยนะ
หัวมันหลุดหัวมันหลุด มันยังอมไม่มิด
แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกนะเนี่ยก็ไซส์เนี่ยแหละไซส์โลเนี่ยแหละ6-7
ตัวไม่ใหญ่
ขีดเนี่ยแหละ
ยังไม่โดนเบ็ด หัวหลุดไป เป็นกอเยอะ ไซส์เดียวที่ออสได้อะ
อะไรวะปลาไม่อยู่สายเนี่ยนะ
มันไม่มีที่ให้อยู่ไง แล้วลูกปลามันเยอะเมื่อกี้เห็นไหมอะ
ปลาบานเลย
ลูกปลาบานเลย
เผื่อมันย้อนกลับอยู่ที่เดิม
หลุดแล้วหลุดแล้ว กุ้งมันตัวใหญ่นะปลามันตัวเล็ก
กิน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 
ต้องส่งเฮ้ยกิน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 แล้วปลากูปลากูปลากู ปลากูมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
ปลากู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดิหัวกุ้งอยู่ข้างในเปล่า
นะ ปวดมันฮะ
ปลากู ดูดิหัวกุ้งอยู่ข้างในไหม
มันใช่เลยมันไอตัวนี้แหละ
ไอตัวนี้แหละ พอมันหลุดของผมอะมันค่อยๆว่ายเลาะตออย่างเงี้ยนะ
นี่ไงมันสลัดหัวกุ้งออกมาแล้วเนี่ย
ใช่ไหม นี่หัวกุ้ง พอมันหลุดของผมอะผมเห็นเลยนะครับว่าปลามันค่อยๆว่ายเลาะตออย่างเงี้ย คือปลามันไม่ได้ตื่นเนี่ยครับมันเห็นไหมมันเอาแต่หัวไปกินมันยังไม่ถึงเบ็ดนะครับปลา ไม่แน่หรอก ตันแต่ข้างบนไงข้างล่างมันยังโล่ง
แย่เข้าไปไม่ได้อะดิเรื่อง
ลากไม่ออกมาดิ
แถวทางนี้มีตัว ออกมากิน หยอด
หน้าขาดที่เป่ง
รู้เด็ดรู้เด็ด กินกินกิน
กิน
กินกินกิน
กิน เอ้ยยกเลยยกเลยโอ้โห รูเด็ดรูเด็ด
หยอดรู
รูเด็ด
หยอดรูหยอดรู
รูเด็ด รูเด็ดรูเด็ดมันบอกรูเด็ดเด็ดจริงไอ้ไซโลถ้าเท่าของผมเลยเนาะ
พอๆกัน
เท่ากันที่ได้กับหมายนี้เลย
รู้เด็ด
รูเด็ดรูเด็ด
หยอดรูหยอดรู
ไหนลองดูรูนี้
ดีนะปลาเล็กแล้วปลาใหญ่เลยเจ๊
ปลาใหญ่ละเจ๊ง เฮ้ยมันต้องงี้กินกินกินให้เสียง สุดยอด สุดยอดครับไต่
ไปดูไอ้เสาต้นนู้นมัน ไหนๆก็
เอ้ยไกลเลยเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเนี่ย
ไหนก็ไปได้สองแล้ว
เฮ้ยปลา
ไปกิน
อุ้ยปลาบูอุ้ยบูใหญ่บูใหญ่บูใหญ่
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
บูใหญ่บูใหญ่
เก๋าน้ำจืด
ของดีของดี ของดีโอ้โหปลาบูไซโล โอ้ยของดีนะครับกำลังบ่นตอนแรกนะผมบ่นกับออสว่าปีนี้ไม่เจอปลาบูเลย
แล้วกินรู้ป่ะมันเป็นปลาบูอะ
ไม่รู้ว่ามันกินเหมือนไอ้นี่เลยกระพงเลย
มันจะตุบตุบตุบนะปลาบูอะ
ไม่อันนี้มันตึบเดียวเลย
หรอ มันจะกินแบบตุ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 บที่ผมถ้าเป็นปลาบูอะผมจะรู้
โอ้โหเนี่ยครับ ปลาเอื้อยอ้าย ปลาบูไซโล นี่คือไซส์ใหญ่เลยนะครับปลาบูเนี่ยไซส์เนี่ย โลเท่าไหร่วะตอนนี้700-800มั้งถ้าใช่ถ้าซื้อกินตามร้านอะนะถ้าอยู่แบบในจานอะ ตัวขนาดนี้น่าจะมี700-800แพงกว่ากระพง สุดยอด นึ่งซีอิ๊ว โอ้แน่นแล้วปลา
แน่นแน่นอนบ้านนี้ ถ้าขืนยังตกกันอยู่ไม่มีที่ใส่แล้วนะต้องเลิกแล้ว
สุดยอดโอ้โหนี้4นะครับผม
งามแล้วโดนนำว่ะ
งามแล้วโดนนำแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อขึ้นละมืดเกือบมืดเกือบขึ้นไม่ได้ด้วยเหม็นผ้าเบรกเหม็นมึ่มเลย <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูปลารวมของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ออสเอาขึ้นมาเปิดถังเลยครับนะ
เต็มถังครับ
โอ้โห แน่นอายะแต่มันจะจับยากหน่อยนะเว้ยเพราะว่าปลาแม่งแข็ง เอาครีมหนีบต้องเอาครีมอยู่ข้างหลังต้องเอาครีมหนีบคีบหลังขึ้นมาเดี๋ยวออสเอาปลากลับไปกินด้วยนะ
ไอ้ตัวนี้จะหนีบไง
เฮ้ยตัวใหญ่ล้วงได้เลย หนีบคีบหลังหนีบคีบหลัง มาแล้วหนึ่งตัวปลาจานแข็งโป๊กอ่ะถ้าขังไว้อ่ะ วันนั้นเรากลับไปบ้านอ่ะ 4-5 วันอ่ะขังไว้ในเนี้ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวที่สอง อุ๊ยมือแหกเรียบร้อยโอ้โหเลือด นี่ไง
โดนอะไรอ่ะ
โดนขี้ป่ะดิได้โดนเหงือกมันอะ
ขา
จับกระพงต้องใช้ถุงมือ ดูปลาบูดูความยาวปลาบู นี่ครับตัวบักเอฟ
ไอตัวนี้ต้องอุ้ม
ตัวนี้ออสบอกว่าตัวนี้ต้องอุ้ม
ต้องอุ้ม
โอ้โห จะเค เอาเก้าอี้ออกเก้าอี้ออก นี่นะครับปลารวมของเราวันนี้สองคนโอ้โหตัวนี้แม่งเกือบ ครึ่งลำเรือ <laughs> ดูหาง
ทุกตัวรวมกันยังไม่
ยังยาวไม่เท่ามันเลยอ่ะโอ้โห เป็นไง เพื่อนออส สุดยอดไหมวันนี้ พาเพื่อนออสมาเจิมเรือลำขาวด้วยนะครับ
ยังไม่เคยนั่งเลยครั้งแรก
ยังไม่เคยนั่งครั้งแรก
เคยนั่งแต่ ท้องแบน
ท้องแบน นี่แหละความสุขของเรานะครับตกปลากับเพื่อนฮะปลาหลุดปลาอะไรเราก็ไม่มีเครียดจริงๆก็เครียดแหละแต่ว่ามันมาหลุดตอนที่มันได้ปลาแล้วไง
หลังๆมันกลายเป็นโหดมันฮาแล้ว
หลังๆมันโหดมันฮาฮะวันนี้โอ้โหนี่ ผลงานสุดยอดไหม ไม่ธรรมดานะครับสองคนในตัวนี้แบบเต็มกล้องเลยอ่ะดูดิโอ้โห ใหญ่ชิบเป่ง เดี๋ยวให้ออสเลือกปลากลับไปกินนะครับวันนี้สนุกมากเดี๋ยวผมกับอาจารย์ออสต้องขอตัวกลับก่อนนะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันใหม่ EP หน้าบอกเลยว่าความสนุกแบบนี้มีให้ชมอีกแน่นอนวันนี้ใหญ่สุดในชีวิตเลย See you ครับผม